สวัสดีครับบาร์คู่เดี่ยวพกพานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูพี่เอ่อพี่โก้นะครับปูพื้นฐานในท่าขนานพื้นขาลอยหรือว่าท่า full planche นะแต่เป็นพื้นฐานนะเป็นพื้นฐานของท่าหลักมาเลยว่าพี่โก้เขาฝึกถึงระดับไหนแล้วนะครับจริงๆก็เลเวลสองเลเวลสามแล้วแหละโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยพี่โก้จะฝึกกับบนบาร์สูงนะครับ
ที่ผมฝึกประจำเนาะ
ใช่ครับเอา weight ที่สอนครั้งที่แล้วไปแล้วนะไม่เอา weight นี้แล้วดิเอา weight ผมดิ weight ที่ปรับไปให้แล้วอะ weight ที่ปรับไปให้แล้ว weight กลางขาใช่ บาร์กว้างไปเปล่าพี่ เอ้าเหลี่ยมมันก็ได้แล้วนี่ แล้วบอกว่าล็อกผิด ยังจำไม่ได้ โอเค พอก่อนเลยพี่ พอก่อนพอก่อน ประมาณนี้ เซตที่สอง
ว่างไปนี่
<laughs> กว้าง ผมก็ว่าอยู่ครับเซตแรกผมเฮ้ยทำไมมันกว้างนะวะ อ๋อ แต่ถ้าพี่โก้พี่โก้เล่นกว้างไง อ่าอ่าอันนี้มันเป็น weight ผมบอกแล้วว่า weight พี่โก้ยังไงก็ขึ้นบาร์สูงกลางขาได้ แต่มันเป็น weight ต่ำหน่อยแค่นั้นเอง weight มันแค่กลางขายังไม่สวย โอเคไหมใครที่ฝึก tuck front เหนือเอ้ย tuck planche อยู่นะ มาฝึกกางขาแบบพี่โก้อย่างนี้เลยดูเทคนิคการฝึกกางขา weight เริ่มต้นเห็นไหมอ่า นั่นแหละพยพยายามฝึกกางขา เออ แล้วก็งัดขึ้นหนักพี่ยังไงก็หนัก ถ้าขาตรงนี่คือโคตรหนักเลย นั่นแหละแล้วมันจะงัดยากมากขึ้น นั่นแหละ นั่นแหละไม่ไหวพอเลย ดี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 
เกือบลงไปแล้วอ่ะ
นี่แหละ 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 นี่แหละนี่แหละ
ในเซตที่
โอเค เดี๋ยวมาดูเซตที่สามนะครับสำหรับพี่โก้ยังเป็นมือใหม่อยู่นะ ก็ยังไม่มีอะไรมาก พยายามหน้าสั่นไปให้ได้นานที่สุด ยังไม่ต้องไปเสริมเทคโนเทคนิคอะไรมาก อ่า อ่า ไป อ่า ไป อ่าเน้นงัดขึ้นไป เอออย่าไปแอนหลังเยอะ แค่เกร็งขาตรงๆพอ เออ นั่นแหละ แค่เกร็งขาตรงๆ
หมด
โอ้ หมดก็พอเลยพี่ หมดพอเลย หมดพอเลย โอ้ ดูท่าลง ดูท่าลงซะก่อน ก็ประมาณนี้นะ full planche ของพี่โก้นะ เดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการกัน ว่าเทคนิคฝึก full planche ของผมเนี่ยจะช่วยพี่โก้กางขาได้ไวขนาดไหนนะ เดี๋ยวมาดูเลย ยากไหมพี่โก้ planche
ยากยากยากจริง
ยาวหกสูงนะ
ยากกว่าเยอะ
หกสูงนี่แค่แบบเหมือนจัดระเบียบร่างกายสมาธินะ แต่อันนี้มันใช้แรงแบบแรงเยอะมากๆเลย